ฮัลโหลสวัสด <Hello. S 1> ีครับสวัส <reco> ดีครับมาเจอกันไหมนะไม่ไม่มังกี้เฮ้ยมังคุดไม่มังตาเฮ้ยมังฮ้ยไม่กลัวเลือกเล่นนะครับแต่เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการรีแอคชั่นของลิซ่าแล้วก็แบบพิงกันถ้าไม่อยากพลาดมาดูพร้อมกับเราก็อย่าลืมกดซับสไคร้นี่แล้วก็สั่นกระดิ่งนี่นะครับอ่ะโอเคเพิ่งไป็นการเสียเวลาเวลา วะเริ่มเรือกเราดีกว่าเนาะไปครับเปิ้งเอ๊ะทำไมเสียบไม่ออกออกแล้วโอ้ซีลีนซีลีนมาแล้วทุกแอบแปลกตากับลาริซ่าเหมือนกันเนาะมีอินเตอร์ละเนาะคน้โอ้โหมันมีความฮิพอกษไปหน่อยป่ะครับ มันดูตายนางเลยเนาะแรปแรปเลยโอ้บสีอ่ะมันแบบเขียวเบมือนมิลิเี่เนาะสีรองโท้าโอ้รองเท้าเห็นเพื่อนกดซีเอฟไปแล้วด้วยอันเนี้ยสีโอ้ชอบหน้านี้ชอบผมตรงนี้เอ่ะตูดโอ้คือความแบบ หน้านางแบบฟิลลิ่งแบบมาเต็มจมากเลยชอบผมสีแดงมาทุกภาเลยอ่ะเออเฟ้กูจะชอบชอบความมีผอบ่ะใสยฟิลลิ่งนี้พี่ขายมาหรือเขาทำให้โดยเฉพาะหรือยังไงจะหาซื้อใช่ไหมหรือว่าใส่หน่อยเออกูจะชอบพวกนี้มากเลยอ่ะ หอมมากกินข้าวหน่อยดีกว่าเขาไม่รู้จหมูกันาด้ยจริงเกาหลีย่าอร่อยนะลูกเอ้ยมันคือมีแค่สองชุดเองไหมครับไม่ชุดคือเอาไปใช้เพลงที่แล้วหมดแล้วหมดแล้วโคต้าโอ้ยเท่มากเออ เยอะแต่เราก็จะมอลิซาไปมันแบบมันคือสะกดสายตามันโฟกัสไม่ได้เลยอ่ะ้ปท่านี้อืมันคือเชื่อหรือผมเออโอ้ยโอ้ยไปลุกแล้วรองเท้าอ่ะจริง ชุดแดนเซอร์ก็น่ารักนะสิงไม่ออกเลยเซอร์น่ารักโอ้โหเลยมันเพลินมากเพลินมากคือรู้สึกแบบเดียวจบเลยอ่ะโอ้เพลินอ่นาทีไปเรื่อยๆแต่แบบมีความแบบต่อเนื่องแล้วก็แบบ จริงจริงอย่างที่บอกก็คือสายตามันรักออกจากสายจริงคือเราเราลิซ่าเราเหมือนเวลาปรากดมากเต้นรัวเต้นล้วนโชว์เต้นสองเจมพอใช่สองลุกเอาอยู่ขาดเลยนะใช่ถ้าเราใส่ถ้าเราใส่ซีรีนแบบเขาคือเราจะดูเป็นอะไรนักโดดล้มหรอเกี่ยวติด นักกระโดดลมหรือแบบกระโดดหออะไรสักอย่างตอนลุกเสือพอหกออย่างเงี้ยเออไม่แต่เขาเอาอยู่มากนะเพราะว่าเหมือนการเต้นของเขาวาลิซ่าเขาถหัดอยู่แล้วนี่จะบอกได้ว่าเขาโชว์เต้นลุ้นๆเลยเาใช่ใช่สกิลเต้นเลยเหมือนน่าจะโดนคอมเมนต์มาจาก เป็นมีที่แล้วเนาะก็เต็นเยอะแล้วเป็นทางง่ายไปหรอกอันนี้ก็คือเต็นตาไปได้เลยไปได้อะไรเงี้ยดูลิซ่าสกิลไม่ได้เหรอจริงอันนี้โชว์ไปเลยแบบทุกสเต็ปมาหมดถ้าเป็นไปถ้เป็นไปใช่ใช่ของจริงแตกต่างกับลาลิซ่าครั้งที่แล้วมากเนาะก็คือคนละคนแนวเลยพี่ชอบเพลงอะไรกันชอบพี่เหรอพี่ชอบเพลงที่แล้ว เพลงที่แล้วชอบเพลงนี้เพราะเพลงที่แล้วอาจารยว่ารู้สึกว่ามันมันเพลงแรกไงมันนเเปป็ิแล้วเรารอรอรอใช่ก็อย่าลืมบอกด้วยครับว่ามันนี่หรือลาลิซ่าก็คอมเมนต์บอกกันนะครับมันนี่หรือว่าโนมันนี่เาช่วงสิ้นเดือนแล้วตอนนี้น่าจะโนมันนี่โงมมันนี่คือปูอ่าก็ตามแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะก็เป็นว่าคลิปนี้เพลงมันนี่ก็ถือว่าชอบครับ อ่ะถ้าคนชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์กันมาใช่แล้วส่วนวันนี้ไหมพี่เอกพี่เสงแล้วก็พี่แชมป์ค่ะครับผมก็เดี๋ยวเราลาลาตัวไปก่อนเฮ้ยขอตัวลาขอตัวลาไปก่อนก็เดี๋ยวเรามาเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในเอาไม่หรอกไม่ไายบายสวัสดีครับบาย